สวัสดีค่ะ เรือ Esperanza ของ Greenpeace เดินทางมายังประเทศไทยเพื่อที่จะรณรงค์ในการอนุรักษ์ท้องทะเลไทย มองเรามองโลกจะพาท่านผู้ชมไปสำรวจเรือ Esperanza รวมทั้งพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาที่ท้องทะเลไทยเผชิญอยู่ทุกวันนี้ค่ะ เรือ Esperanza ซึ่งมีชื่อเป็นภาษาสเปนแปลว่าความหวัง เริ่มปฏิบัติงานกับ Greenpeace เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีความยาว เจ็ดสิบสอง เมตร และกว้าง สิบสี่ เมตร จดทะเบียนที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ นับเป็นเรือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของ Greenpeace เล่าประวัติของเรือ Esperanza ให้ฟังหน่อยค่ะ
เรือเอสเปรันซ่านะครับเคยเป็นเรือดับเพลิงของกองทัพรัสเซียมาก่อนนะครับจนกระทั่งปี สองพัน เนี่ยเราเอามาดัดแปลงเป็นเรือปฏิบัติการของ Greenpeace ซึ่งเราเอามาทำสำหรับเป็นเรือสำรวจและวิจัยทางทะเลที่เหมาะกับสำหรับวิ่งในเขตพื้นที่ท้องทะเลในขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้ เป็นเรือที่สามารถบดน้ำแข็งได้วิ่งผ่าน้ำแข็งได้นะครับแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจพื้นที่ต่างๆที่เราต้องการจะไป
อืมก็แปลว่าเป็นเรือที่ทรหดพอสมควร
ครับผม
เวลาเห็นเรือลำแบบนี้นะคะจะนึกถึงภาพในข่าว เวลา Greenpeace เนี่ยออกไปปฏิบัติกิจกรรม
ครับ
หรือว่าออกไปบู๊เรือพวกนี้เนี่ยมีเอาไว้บู๊โดยเฉพาะเลยหรือเปล่าคะ
โดยส่วนใหญ่ครับเราจะใช้สำหรับเวลาไปปกป้องสิ่งแวดล้อมที่เราไม่เห็นด้วยกับการกระทำอีกอย่างหนึ่งคือใช้สำหรับการสำรวจและวิจัยทางทะเล อย่างเช่นเราเอานักดำน้ำขึ้นเรือยางไปแล้วก็ส่งนักดำน้ำลงไปสำรวจใต้ท้องทะเลมันมีอะไรหลงเหลืออยู่บ้าง ในปัจจุบันลำนี้ชื่อ African Queen
อืมมีชื่อด้วย
เป็นเรือ ใช่ครับเป็นเรือที่ใช้ปฏิบัติการจริงที่เราเห็นตามข่าวอยู่
มาถึงห้องนี้ห้องสำคัญเลยนะคะ ห้องสะพานเดินเรือ
ครับเรือจะไปไม่ได้ถ้าเราไม่มีห้องนี้ครับ
ค่ะ
ก็อันนี้เป็นส่วนของขับเคลื่อนเรือทั้งหมดนะครับที่เราเห็นอยู่นี่เป็นคันเร่ง เวลาที่เราถ้าเรือถ้าถ้าเป็นรถต้องใช้เท้าเหยียบ อันนี้ใช้มือเร่งแทนนะครับเรามีสองเครื่องยนต์บนเรือ
อืม เลย
ถัดมาเป็นเขาเรียกระบบ autopilot ระบบขับเรืออัตโนมัตินะครับสามารถตั้งทิศทางเข็มทิศแล้วเรือจะขับไปเองให้เรา
ค่ะ
บางคนอาจจะนึกว่าพวงมาลัยเรือจะใหญ่มากพังงาเรือ
เออนั่นน่ะสิใช่ใช่ใช่
อันนี้แค่นี้ครับ
อ๋อเหรอ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เอาไม่ใช่อันใหญ่ๆแบบที่เรานึกภาพกัน
ไม่ใช่ครับ อ๋อ ไม่ใช่ครับ อันนี้เราเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ สามารถทุ่นแรงได้ไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนที่ใหญ่
ค่ะ
ๆ อันนี้เป็นเรดาร์ คือบางทีตอนกลางคืนเราขับเรือไปแล้วเรามองไม่เห็น อันนี้จะช่วยเป็นตามองให้เรานะครับ ว่ารอบๆเรามีอะไรขวางอยู่บ้าง
อืม
วิทยุสื่อสารสำคัญมาก เราต้องคุยกับเรือลำอื่น บางทีเวลาที่เขาอาจจะขับมาขวางหน้าเราต้องวิทยุบอกเขาเราจะผ่านไปนะ ขอผ่านก่อนนะครับ
ค่ะ
มีวิทยุสื่อสาร แล้วก็มีวิทยุสื่อสารสำหรับสื่อสารกับทางอากาศยานได้
อืม
ในกรณีที่เรามีเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินสามารถสื่อสารทางอากาศได้เช่นกัน
ค่ะ
ครับ
สำหรับเรือ Esperanza เป็นเรือลำที่เท่าไหร่ของ Greenpeace คะ
เป็นลำที่สองนะครับ ก็คือตอนนี้เก่าสุดเป็น Arctic Sunrise ลำที่สองคือ Esperanza ลำที่สามคือ Rainbow Warrior สาม นะครับหรือเรียกสั้นๆว่า Rainbow Warrior ครับ
อารมณ์ที่ได้ขึ้นมาอยู่บนเรือนะคะ Esperanza แล้วก็ทำงานให้ Greenpeace เนี่ยมันเป็นยังไงคะ
ภูมิใจครับ คือรู้สึกว่าเรามีโอกาสที่จะได้ปกป้องสิ่งแวดล้อมอย่างที่คนอื่นไม่อาจจะไม่มีโอกาสได้ทำนะครับ เพราะว่าเรือไม่เป็นเรือที่สร้างมาเพื่อเพื่อปฏิบัติการทางด้านปกป้องสิ่งแวดล้อมจริงๆ